สวัสดีครับทุกคน ผมเคน ในตอนที่ ห้า นี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มธีมใหม่กัน โดยถ้าเราเข้ามาที่หน้ารูปแบบเว็บเนี่ย แล้วก็เมนูย่อยก็คือธีมใช่ไหมครับ ก็จะเห็นธีมพื้นฐานที่ WordPress เขามีมาให้ ก็จะมี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบหก ก็เป็นธีมของปี สองพันสิบหก อ่า ธีมของปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ธีม สองพันสิบเก้า เราก็ไปเพิ่มธีมใหม่กันดีกว่า โดยแหล่งโหลดธีมนะครับ ก็จะมีอยู่หลายที่ด้วยกัน เอาที่ที่มันฟรีก่อนละกันนะ ก็คือ กดปุ่มเพิ่มธีมใหม่ตรงนี้เลย พอกดปุ่มเพิ่มธีมใหม่เนี่ย มันก็จะเข้ามาหน้าเพิ่มธีมครับ ซึ่งจะมีแท็บย่อยๆตรงเนี้ยอยู่หลายอันเลย แต่ว่าที่เราจะดูกันน่ะ ก็คือจะมีอยู่ สาม แท็บนี่แหละ ก็คือพิเศษยอดนิยมแล้วก็ล่าสุด ก็ทุกธีมที่ขึ้นอยู่ในนี้ครับ จะสามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีๆเลย ในส่วนของแท็บแรกก็คือแท็บพิเศษเนี่ย จะไม่ค่อยมีธีมเยอะ จะเป็นธีมที่เขาคิดว่าพิเศษมาโชว์ในหน้านี้ แต่เคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพิเศษของเขาเนี่ยมันคือพิเศษยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเคนจะไปดูที่แท็บยอดนิยมมากกว่า แท็บยอดนิยมก็คือจะเรียงธีมที่มีคนติดตั้งเยอะ แล้วก็ไล่ๆลงไปจนถึงน้อย ส่วนใหญ่ธีมไหนที่มีคนติดตั้งเยอะมันก็ต้องแบบดีในระดับหนึ่งใช่ไหมเคนก็จะชอบดูจากยอดนิยมก่อน ก็จะเห็นว่าเนี่ยหูมีตั้ง สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า ธีมเนี่ย เลือกกันตาแฉะเลย เราก็เลื่อนเลือกได้เลยว่าเราอยากได้หน้าเว็บของเราเนี่ยแบบไหนดี ก็มีหลายแบบมากๆเลย แล้วถ้าเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงธีมนั้นๆนะครับ มันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้ว่าดูรายละเอียดแล้วก็ดูก่อน หรือว่ากดติดตั้งตรงนี้เลยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่การดูรายละเอียดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นหน้าตาจริงเท่าไหร่ก็ลองกดดูก็ได้ครับ สมมติว่าเคนสนใจธีมนี้ มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้มาให้ ซึ่งดูไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเวลาใช้จริงแล้วมันจะเป็นยังไง ก็แนะนำให้ดูจากรูปที่เขาทำมาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เขาก็จะบอกว่าธีมนี้ชื่ออะไร โดยใคร จากนั้นด้านล่างเนี่ยจะมีคำอธิบายเล็กน้อยว่าธีมนี้สร้างมาเพื่อสำหรับแสดงอาหารนะ เป็นบล็อกแล้วก็เป็นรายการส่วนประกอบอาหาร ถ้าเกิดธีมไหนเนี่ยเขียนว่ามี Pro version อย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าธีมเนี้ยถ้าเราโหลดตัวนี้ไปจะเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้งานได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปจ่ายเงินซื้อธีมนี้เพิ่ม แต่ว่าถ้าเราโหลดไปใช้เรียบร้อยเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ้ แค่นี้โอเคแล้ว เราก็ไม่ต้องซื้อธีมรุ่นโปรก็ได้ เราก็ใช้ได้ฟรีๆไปเลย สมมุติว่าเคนเลือกธีมนี้แล้ว เคนจะกดติดตั้งได้เลย ก็คือกดปุ่มนี้ครับ กดติดตั้ง มันก็ขึ้นกำลังติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ่มก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าใช้งานครับ เราจะใช้งานธีมนี้เลยไหมหรือว่าเราจะแค่โหลดไว้ก่อน ถ้าเราแค่โหลดไว้ก่อนเนี่ยเราสามารถกดปิดตรงนี้ได้เลย มันก็จะกลับมาหน้าเลือกธีมอีกครั้งหนึ่งเราก็เลื่อนต่อไปเรื่อยๆ เผื่อบางทีเนี่ยเราต้องการโหลดหลายๆธีมทีเดียวเราค่อยไปทดลองดูทีเดียวว่าแต่ละธีมมันถูกใจเราหรือเปล่า สมมติว่าโอเคเคนเจอธีมนี้อีก แล้วอยากติดตั้งแบบทันทีโดยไม่ต้องเข้าไปหน้านั้นก็กดปุ่มติดตั้งตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็ขึ้นกำลังติดตั้งเหมือนกันเห็นไหม อ่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มใช้งานแทน ทีนี้เราก็ติดตั้งไปได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเคนก็จะเอาเท่านี้แหละแค่สองธีมพอสำหรับแหล่ง WordPress ตัวนี้นะครับ เมื่อย้อนกลับมาดูหน้าธีมเนี่ยก็จะเห็นว่าธีมที่เราโหลดเมื่อกี้คือ Customizer ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ธีม Foodica ตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วเช่นกัน ต่อมาเราสามารถกดคลิกเพื่อดูรายละเอียดของธีมนั้นๆได้ ก็คือเวลาเราเอามาไปชี้เนี่ย มันก็จะมีขึ้นรายละเอียดธีมแล้วก็สามารถกดได้ แล้วมันก็จะมีคำอธิบายว่า โอ้ธีมนี้ชื่ออะไรรุ่นเท่าไหร่ โดยใคร แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับธีมนั้นๆ แล้วมันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่สามตัวครับ ก็คือใช้งาน ดูตัวอย่างแบบสด และลบ เดี๋ยวเราจะไปลองดูตัวอย่างแบบสดกัน โดยที่การดูตัวอย่างแบบสด เราสามารถปรับแต่งอะไรก็ได้ตามใจเราต้องการ โดยที่หน้าเว็บจริงๆของเรานั้นยังไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่มเปิดใช้งานและเผยแพร่ปุ่มนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ ก็จะไม่มีผลกระทบต่อหน้าเว็บจริงๆของเรา อ่ะตัวอย่างเคนทำให้ดูนะว่าตอนนี้เคนเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีแดง แต่ว่าเวลาเคนเข้ามาดูหน้าเว็บจริงๆ ก็ยังเป็นธีมเดิมล่าสุดของเคนอยู่ ต่อมาโอเคเคนรู้สึกว่าการปรับแต่งอันเนี้ยมันโอเคและพร้อมจะเผยแพร่เคนก็กดเปิดใช้งานและเผยแพร่ครับ เมื่อกดเปิดใช้งานและเผยแพร่เรียบร้อยแล้ว ปุ่มมันจะเป็นอย่างนี้ตัวอักษรมันจะเป็นจางๆ เรากลับไปที่หน้าเว็บของเราอีกครั้งกด refresh ครับ ก็จะเห็นว่าหน้าเว็บของเราเปลี่ยนเป็นแบบเมื่อกี้เดะเลย ตรงนี้เราก็สามารถกดปิดและออกได้ครับ และถ้าสมมุติว่าปรับแต่งเมื่อกี้เรายังปรับแต่งไม่ครบเลย เราอยากปรับแต่งเพิ่มอีก เราทำยังไง ก็จะมีปุ่มปรับแต่งตรงนี้ขึ้นมาให้ครับ หรือว่ากดที่รายละเอียดธีม ตรงนี้เมนูก็จะเปลี่ยนแล้ว อ่า เป็นปรับแต่งวิดเจ็ตเมนูส่วนหัวพื้นหลัง ทีนี้เราก็มาลองกดปุ่มปรับแต่งกันดู พอกดปุ่มปรับแต่งเนี่ย ก็จะเห็นว่าเข้ามาหน้าเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนี่ โอ้ เรารู้อยู่แล้วว่าทีนี้เราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีนี้ เมื่อเปลี่ยนสีครบที่ต้องการแล้ว หน้าเว็บเรายังไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ เราต้องกดปุ่มเผยแพร่ตรงนี้ก่อนนะกลับมาให้ดูหน้าเว็บ เราลง refresh แล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมยังไม่เปลี่ยนเลย ทีนี้เคนจะกดเผยแพร่ครับ เผยแพร่เรียบร้อยแล้ว กลับมา refresh อีกครั้งหนึ่ง มันถึงจะเปลี่ยนให้เรานะครับ นี่แบบนี้เลย เมนูพวกนี้จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าธีมนั้นๆมีให้เราปรับแต่งได้มากเพียงใด จะเห็นว่าอันนี้มี สาม หก แปด ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูอีกธีมดูบ้างก็คือธีม Customizer ละกัน เรากดดูตัวอย่างแบบสดแทนเนาะ จะเห็นว่าเมนูตัวนี้เห็นไหมมันไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้เลย ก็อย่างที่เคนบอกไปก็คือมันอิงกันกับว่าธีมนั้นๆน่ะเปิดให้เราปรับแต่งหรือมีส่วนปรับแต่งให้เรามากเพียงใด อย่างเช่นนี้เขาก็แยกมาให้เลยว่า อันนี้คือส่วนของการตั้งค่าทั่วไปนะ อันนี้ส่วนของหน้าแรก อันนี้ส่วนหัว ส่วนเนื้อหาหลัก ส่วนท้าย ทีนี้ถ้าเราอยากปรับแต่งการตั้งค่าทั่วไปเราก็ลองกดดูก่อนก็ได้ครับว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้าง โอ้โห มีเพียบเลย มีโลโก้ title tagline มีรูปแบบการจัดวางของเว็บเรา เราลองกดสักอันหนึ่งก็คือ Site Layout ละกัน เมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเห็นไหม เราก็เลือกปรับแต่งได้เลยว่า อ๋อ แบบ wide ก็คือแบบกว้าง แบบบล็อกก็คือแบบกล่อง อ่ะ งงแบบกล่อง นี่มันก็จะเป็นเหมือนกล่องเห็นไหม ไม่ได้เต็มความยาวเหมือนเมื่อกี้แหละอ่ะ พอเป็นแบบ wide ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเต็ม แบบนี้ ถ้าเราชอบแล้วเรากดเปิดใช้งานเหมือนกันครับ เมื่อเปิดใช้งานแล้วเรามาลอง refresh หน้าเว็บเราดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว โดยตรงนี้เห็นไหม ธีมแรกสุดที่เราเลือกเนี่ย มันมีแค่ไอคอนเดียวคือไอคอนปิด แต่นี้มีไอคอนรูปบ้านด้วย เราลองกดดูนะครับ ก็จะกลับมาหน้าแรก เพราะว่าตัวส่วน option ของธีมนี้คือมันเข้าไปลึกมากๆ เพราะฉะนั้นการกดออกมาทีละ step เนี่ยมันจะช้าเกินไปและมันจะยุ่งยาก เขาก็เลยทำปุ่มรูปบ้านไว้ให้ ก็คือปุ่ม Home ทีนี้เราปรับแต่งเสร็จแล้วเราก็กดปิดครับ พอเรากดปิดออกมาเนี่ยเราก็จะตกใจเล็กน้อยที่ว่า เฮ้ย มันมีประกาศอะไรโผล่ขึ้นมาด้วยตรงนี้ มีแจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย ถ้าเราลองอ่านดีๆ เขาก็จะบอกว่า Customizer Theme Recommend อ๋อ แนะนำ Nimble Drag and Drop Section Builder แล้วก็เป็น Nimble Builder ตัวนี้อ่ะสมมุติว่าเราขี้เกียจอ่านเลย มันมีปุ่มคำว่า Begin Installing Plugin ก็ให้เดาได้เลยว่าธีมเนี้ยมันแนะนำ plugin ตัวนี้ โดยที่มันแนะนำเนี่ยก็แปลว่าธีมมันต้องใช้ หรือว่าถ้ามีแล้วมันจะดีขึ้น มันจะง่ายขึ้น เขาก็เลยแนะนำ แต่ว่าตัวธีมเองก็มีทางเลือกให้เราอีก โอเค ถ้าเรากดปุ่มนี้นะ เราจะติดตั้งปลั๊กอินที่ชื่อ Nimble Builder หรือว่าตัวที่สองก็คือ Remind Me Later ก็คือเตือนฉันภายหลังละกัน ตอนนี้ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะติดตั้งดีไหม และตัวเลือกที่สามก็คือไม่ ฉันไม่สนใจ คือปิดประกาศนี้ไปเลย เคนยังไม่ต้องการ เคนจะกดปิดไปเลย ไม่สนใจ พอกดปิดมันก็จะหายไปครับ แล้วมันก็จะไม่มายุ่งกับเราอีก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิด เฮ้ย เรานึกขึ้นได้แล้วว่า ไอ้ธีมเนี้ยมันมีปลั๊กอินที่แนะนำเรานี่หว่า ตอนนั้นมันเตือนแล้วแต่เราไม่สนใจแล้วเราจะไปหาชื่อไงว่าจำชื่อไม่ได้แล้ว ก็มาสังเกตตรงนี้ครับ ทางเมนูตัวเนี้ยจะเห็นว่าตอนนี้เมนูมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันมีตัวเลือกขึ้นมา สอง อัน ก็คือเกี่ยวกับ Customizer กับ Install Plugin ก็ให้เลือกเมนู Install Plugin ครับ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยมันจะบอกว่า อ๋อ นี่ไง ปลั๊กอินที่เราแนะนำให้ลงนะ ก็คือ Nimble Builder เราสามารถกด Install ตรงนี้เพื่อติดตั้งได้เลยทันที ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลบธีมที่เราไม่ใช้กัน ก็ง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่าธีม สองพันสิบหก เนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่ใช้แน่นอน ยังไงชีวิตชาตินี้ฉันก็ไม่ใช้แน่นอน เราก็กดคลิกเข้ามาครับ จากนั้นกดลบตรงนี้ เมื่อกดลบระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็น pop-up อีกหนึ่งครั้งว่ายืนยันนะว่าจะลบ เราสามารถ cancel ได้ แล้วก็ตกลงได้เช่นกัน ในตอนนี้เราจะตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่าปุ่มเปลี่ยนเป็นกำลังลบ แล้วก็มันก็หายไปเลย เรียบร้อยธีม สองพันสิบหก เราหายไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปติดตั้งธีมนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย